ตอนนี้อยู่ในส่วนของข่าวนอกสนามนะคะ วันนี้นะคะเรายังคงวนเวียนอยู่กับการซื้อขายตัวนักฟุตบอลนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะเป็นช่วงซัมเมอร์นะ เพราะฉะนั้นพอเข้าใกล้ฤดูนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนโอนย้ายนะคะ สัญญาต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนทั้งตัวสโมสรเองอยากเปลี่ยนคนหรือว่าคนหรือว่านักเตะเนี่ยอยากย้ายทีมเองก็มีนะคะ ต้องมาดูกันค่ะว่าค่าเหนื่อยของแต่ละคนเนี่ย หรือแต่ละทีมเนี่ยสู้ไหวหรือเปล่า มาเริ่มที่สปอร์ตนะคะ พร้อมขายเคนแต่มีเงื่อนไขค่ะ มาดูกันว่าอะไรยังไงกันบ้าง ซันสปอร์ตนะคะ สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษเนี่ยเขามีรายงานออกมานะคะ ว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ต้องการจะขายแฮร์รี่เคนเป็นดาวยิงในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ แฮร์รี่เคนนะคะเขาเหลือสัญญาอีกแค่1ปีกว่าๆกับทีมนะคะ แล้วก็ดูท่าจะมีแนวโน้มในการออกไปหาความสำเร็จกับสโมสรอื่นๆ ด้วยเหตุที่เขานะคะอยู่กับสโมสรนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ก็จะมี บาเยิร์นมิวนิกนะคะ เรอัลมาดริดนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สโมสรนะคะที่ดูแล้วน่าจะชอบฝีมือนะคะของแฮร์รี่เคนค่ะ มีรายงานอีกว่าไก่เดือยทองนะคะต้องการเงิน 100 ล้านปอนด์หรือราว 4.2 พันล้านบาทนะคะ เป็นค่าตัว ค้าแข้งของเคนเขานะคะ โดยจะต้องมีการจ่ายเงินงวดเดียวเท่านั้นก็คืองวดเดียวแล้วจบนะคะ ไม่มีการผ่อนหรือไม่มีการทยอยจ่ายนะ เพื่อปล่อยตัวเคนออกไปในซัมเมอร์นี้ค่ะ ดูท่าแล้วนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย น่าจะเป็นเน้นที่มีแนวโน้มสูงที่สุดในการที่พร้อมจะจ่ายค่าตัว นะคะ เพื่อ ได้แฮร์รี่เคนไปนะ ย้อนมาดูกันนะคะว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยเขาอยู่กับฮอตสเปอร์มาตั้งแต่ปี 2009 นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยคว้าดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 3 ครั้ง แล้วก็เป็นดาวซัลโวของฟุตบอลโลกปี 2018 ด้วยนะคะ ผลงานในซีซั่นนี้ทำไปแล้ว 23 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะคะ จากการลงแข่งทั้งหมด 39 เกมในทุกรายการค่ะ มาดูกันว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จ่ายไหวจริงๆใช่ไหม และพร้อมที่จะสู้เอาแฮร์รี่เคนไปจากไก่เดือยทองหรือไม่ เดี๋ยวต้องมาดูกัน ลิเวอร์พูลค่ะ เขาบอกเลยว่าไม่เอาจูดนะคะ เพราะว่าเหตุแค่ไม่ใช่เหตุแค่ ต้องบอกว่าเหตุที่ไม่ไหวสู้ค่าตัวนั่นเอง นักข่าวชื่อดังนะคะ จาก The Athletic นะคะเขารายงานมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะไม่สู้กับการที่จะเอาตัวจูดมาแล้วนะคะ คือเขาอาจจะแบบ คิดว่าน่าจะ ไม่เอาในช่วงซัมเมอร์เนี้ยทุกคน แต่ว่าตอนอื่นเนี่ยหรือครั้งหน้าเนี่ยเอาไหมไม่รู้ แต่ตอนนี้คิดว่าไม่เอาแล้วนะคะ แม้กองกลางทีมอังกฤษนะคะ จะเป็นเป้าหมายเลขหนึ่งที่เจอเก้นคล็อปเนี่ยอยากได้มาร่วมทีมด้วยก็ตามนะคะ เพราะความแข็งแกร่งในด้านการเงินของพวกเขาในปี 2023 นะคะ ของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นรองกับเรอัลมาดริด แมนซิตี้ แล้วก็เชลซีเอามากๆนะคะ ที่จะจ่ายเงิน ในจำนวน 120 ล้านยูโร ดอร์ทมุนด์นะคะ ตั้งราคาขายเอาไว้ได้นะคะ เพราะว่าไม่ไหวสู้จริงๆ ราคาสูงมาก ต้องมาดูกันค่ะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะไปซื้อตัวคนอื่น ทีมอื่นที่ไหว แล้วก็ไม่กระทบกับการเงินของเขาหรือเปล่านะคะ เราต้องมาดูกัน ก็วันนี้นะคะก็เป็นข่าวสักสองข่าวก็แน่นอนค่ะไม่พ้นเรื่องของการซื้อขายของแต่ละทีมแต่ละคนนะคะก็เราต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ายังมีอีก จริงๆยังมีข่าวของทีมอื่นๆอีกนะที่ จะซื้อหรือไม่ซื้อจะไหวหรือว่าไม่ไหวนะคะ เราต้องมาดูกันอีกทีอีกทีแล้วก็อีกที ในช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เนื่องด้วยอากาศที่ค่อนข้างจะมีความร้อน มีความเย็น ตอนนี้นะคะเมื่อเข้าอากาศร้อนแล้วเนี่ย สัตว์ทั้งหลายนะคะ รวมถึงมนุษย์มนาทุกคนนะคะ ก็ต้องรับกับอากาศร้อนนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องดูแล นะคะ ผู้ป่วยที่ดีหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เพราะว่าอากาศร้อน ฮีทสโตรกเริ่มกลับมาหมุนวนกันอีกครั้ง แล้วก็ต้องรักษาและดูแลกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในเรื่องข่าวของช่วงซัมเมอร์นี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการซื้อขายตัวอาจจะต้อง เก็บข้อมูลกันไว้เยอะนะคะ เพราะจะได้รู้ว่า แต่ละทีมเนี่ยมีใครเข้ามาใหม่แล้วก็มีใครออกไปบ้างนะคะ ก็สามารถ ลุ้นไม่ใช่ ลุ้นไปพร้อมๆกัน แล้วก็ฟังไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆนะ สามารถ กลับไปตามอ่านได้นะคะ ในส่วนต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ MSN ต่างๆนะคะ วันนี้ขอขอบคุณค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ